เช้านี้ที่หมอชิ
มีนักศึกษาเนี่ยขับรถฝ่าไฟแดงค่ะคุณผู้ชมแล้วไปชนคนเสียชีวิต คนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีภรรยาตั้งครรภ์ใกล้จะคลอดแล้วภรรยาเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุเห็นสภาพศพสามีสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งนี้ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ นี่จังหวะนี้นะคะ คือเห็นไหมรถมอเตอร์ไซคันแรกเนี่ยอยู่เลนขวาวงกลมสีแดงค่ะเหมือนจะเลี้ยวขวาใช่ไหมแล้วปรากฏว่าทางซ้ายของจอมีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งมาแล้วเนี่ยจังหวะบวกไม่ได้เบรกแบบนี้ค่ะ กลายเป็นเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องเศร้าเลยนะคะอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยเพจ เฟซบุ๊ก ข่าวท้องถิ่นเพชรบูรณ์มีการโพสต์ข้อความบอกว่าเพชรบูรณ์ฝ่าไฟแดงนางั่วชนคนตายสลดเลยเป็นคลิปขณะที่มอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ยเมื่อสักครู่คืออธิบายตามภาพแหละดิฉันอธิบายไปแล้วนะคะ คือรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งเนี่ยเป็นคนขับเนี่ยเป็นผู้หญิงมีเพื่อนเนี่ยซ้อนท้ายมาด้วยฝ่าไฟแดงมาชนเข้ากับอีกคันหนึ่งนะคุณผู้ชมจนร่างเนี่ยกระแทกถนนเจ็บทั้งคู่นะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่แยกสัญญาณไฟ ถนนสระบุรีหล่มสักตำบลนาง่วอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะเห็นค่ะ อีกคลิปหนึ่งเนี่ยนะเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์ใกล้คลอดแล้วด้วย เป็นภรรยาของผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุดังกล่าวนะคะแล้วก็ลูกชายเนี่ยยืนอยู่ใกล้ๆร้องไห้เสียใจด้วยความโศกเศร้าเสียใจนะคะ อ่ะคลิปอาจจะมีปัญหานิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะอธิบายไปแล้วกันมีรายงานบอกว่าผู้เสียชีวิตคือคุณชาญชัยเรืองนาอายุสามสิบปีเป็นชาวตำบลริมสีม่วงอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ส่วนคู่กรณีที่ฝ่าไฟแดงเนี่ยเป็นน้องผู้หญิงอายุสิบเก้าปีเป็นชาวตำบลนาแห้วอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยน้องเป็นนักศึกษาปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์จะกลับบ้านที่ตำบลนาแห้วและปรากฏว่าน้องเนี่ยมากับเพื่อนซ้อนท้ายกันมา แล้วนั่นนะคะฝ่าไฟแดง
ค่ะ
จนกระทั่งไปชนเข้ากับอีกคันหนึ่งนะคะ น้องเองก็ได้รับบาดเจ็บก็ขอให้ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะคะเคารพกฎจราจร ลดอุบัติเหตุได้ส่วนหนึ่งเลยแหละ
ใช่ค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิต